ครับก็สวัสดีครับคลิปนี้นะครับผมจะทดสอบนะครับระบบ ถ่ายแบบ360องศาดูนะครับเพื่อนๆก็ลองหมุนกล้องเนี่ยดูได้รอบทิศเลยครับยกเว้น ข้างหลังนะครับเพราะว่ามันจะติดหมวกผมนะครับมันก็คงมองไม่เห็นอะไรแหละแต่ว่ามองได้รอบนะครับลองขยับมุมกล้องดูเอาเองนะครับ อันนี้ทดสอบดูเล่นเล่นครับใครชอบก็บอกไว้นะครับเผื่อจะได้ทำอีกนะครับ <laughs> ซื้อ GoPro Black มาแต่ไม่เคยใช้ฟังก์ชันนี้เลย <laughs> เดี๋ยวจะขี่กลับบ้านแล้วครับอะไรเนี่ย ว้า <laughs> โอเคนะครับ ลองสายมือถือดูนะครับหรือว่าเลื่อน บนจอก็ได้นะครับถ้าใครดูผ่านกล้องวิดีโอใครดูผ่าน คอมพิวเตอร์นะครับลองเลื่อนดูนะครับ เหมือนกับกำลังขี่อยู่เองหรือเปล่าครับเนี่ย นะ ให้บรรยากาศแบบเหมือนขี่รถเองหรือเปล่าครับ คอมเมนต์หน่อยแล้วกันนะถ้าใครดูอยู่นะ ถ้าชอบก็จะได้ทำต่อเรื่อยๆนะครับ เข้าโค้งแบบนี้นะ BMW ตัว R หรือเปล่า ไม่น่าจะใช่ R เพราะว่าตัวมันเล็กเกิน ตัว R ตัวใหญ่ตัวใหญ่ เมื่อกี้นะครับ รถ touring นะครับ เรียกว่ารถ Touring Adventure นะครับ มันมีหลายประเภท touring นะครับ นั่งแล้ว โอ้โห ทางนี้โดดเป็นม้าเลย เมื่อกี้ทางนี้โดดเป็นม้าเลย <laughs> ขนาดว่าโช้คมันนิ่มๆนะนี่ ยังแบบรู้สึกได้เลยว่ามันกระโดดอ่ะ เดี๋ยวเรามีตังค์เดี๋ยวเปลี่ยนโช้คใหม่ เปลี่ยน ตอนนี้ที่จะต้องเปลี่ยนนะ มียาง มีผ้าเบรกนะครับ แค่นี้ก็หลายพันแล้ว <laughs> ยางกับผ้าเบรกเนี่ย ยางนี้ก็รอไปเท่าไหร่ 4,000 กว่าแล้วมั้ง กำลังดูอยู่ว่าจะใช้ Pirelli หรือว่าใช้ IRC แบบลายเดิมครับ กำลังแบบคิดอยู่อยากจะลอง Pirelli ดู ถ้าใครมียางอะไรดีๆกว่านี้ก็นำเสนอแล้วกัน <laughs> ราคาไม่เกี่ยง ขอแค่มันหนึบ ไม่ลื่นพอ <laughs> ขอแค่มันหนึบไม่ลื่นพอ ใช่แล้วขี่เน้นความเร็วด้วยแล้วกัน <laughs> เขียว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  ไปต่อ อันตรายขี่แบบนี้ ก็ เอาแคป <laughs> เอาแคปเฉยเอาละครับก็คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับเอามาให้ดูกันครับว่า อาจจะลงเป็น เวอร์ชั่น360องศาบ่อยๆแล้วกันครับ กำลังจะทดสอบดูนะครับทำคลิปแบบแนวนี้นะครับไม่รู้ว่ามันโอเคหรือเปล่านะครับถ้าโอเคไม่โอเคยังไงก็ บอกด้วยแล้วกันครับถ้าใครชอบก็บอกด้วยแล้วกันจะได้ทำต่อเรื่อยๆนะครับ อันนี้เอามาให้ดูกันเล่นๆนะครับ เพราะว่าเวลาผมไปเที่ยวไหนไปอะไรเงี้ย พูดตรงๆนะว่าการฟิตกล้องเนี่ยบางทีผมก็ มันยังไงดีมันอยากจะแบบ ให้ดูหลายๆมุมอ่ะ แต่บางทีฟิตมุมกล้องเนี่ยมันดูได้แค่ มุมเดียวอะไรเงี้ย นะครับ หวังว่าคงจะเข้าใจที่ผมพูดเนาะ <laughs> ผมยิ่งเป็นแบบอธิบายอะไรไม่ค่อยเก่งด้วยนะครับเวลาทำคลิปอะไรพวกนี้โอ้ยกว่าจะได้แต่ละคลิปนี่หลายเทคครับเวลาพูดนะครับกว่าจะรวบรวมประโยคได้นะครับ ก็อันนั้นแหละครับใครคิดเห็นยังไงก็พิมพ์เข้ามาดูแล้วกันนะครับ ก็คลิปนี้ก็โหรถติดเยอะเลย คลิปนี้ก็เอาแค่นี้นะครับบ๊ายบายนะครับเจอกันคลิปหน้านะครับ แม่ อันนี้ไปได้ไปค่อยๆ